ต้นกล้าผักคะน้าวันที่ 9 นะคะคุณผู้ชมก็คือนับจากวันเพาะเลยนะคะ ก็ที่จริงวันที่เราจะนับอายุเราจะนับวันที่ลงฟองน้ำก็ได้ หรือเราจะนับวันที่เพาะเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็ไม่ได้เป็น จุดอะไรมากมายนะคะคุณผู้ชมก็คือใครสะดวกนับตรงไหนก็นับได้เลยนะคะคุณผู้ชมที่เรานับก็เพื่อที่จะไม่ให้ผักมันแก่จนเกินไปนั่นแหละนะคะ หรือว่า ห่างกันสัก 3-4 วันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนะคะ วันที่ 8 แล้วก็ได้ให้เป็นปุ๋ยไปแล้วในครั้งแรกนะคะ ก็คือใบเนี่ย โตขึ้นมานะคะ กว้าง ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะว่าก็ได้รับธาตุอาหารได้รับปุ๋ยนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะคุณผู้ชม สำหรับ ลักษณะของต้นนะคะ ก็เอียงเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าบัวไว้ใต้ชายคาเนาะมันก็เอียงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยืด ยาวจนน่าเกลียดจนเราจะปลูกไม่ได้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ ประมาณนี้มันก็ยังสามารถที่จะปลูกได้อยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่เห็นฟองน้ำเป็นสีเขียวๆนั้นก็คือเป็นตะไคร่น้ำนะคะคุณผู้ชมซึ่งมันเกิดได้ปกติเนาะ เมื่อปุ๋ยนะคะมันเขาเรียกว่าอะไรแสงแดดนะคะคุณผู้ชมมันมากระทบกับปุ๋ยนะคะในถาดมันก็เกิดเป็นตะไคร่น้ำปกตินะคะ ก็คือไม่ได้อันตรายอะไรนะคะคุณผู้ชมนี่ก็มาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอัปเดตกันต่อค่ะ ต้นกล้าคะน้า10 วันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เริ่มเห็นใบที่3ขึ้นมาแล้วนะคะนี่ใบที่3ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ต้นกล้าแข็งแรงนะคะ เวลาที่เราหยิบเราจับอย่างนี้มันก็ ตึงนะคะไม่อ่อนแล้วก็ไม่เปื่อยออกมานะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านนะมักจะมีปัญหาเรื่อง ตรงนี้เนี่ยเวลาที่ ให้ปุ๋ยหรือว่าเอาลงฟองน้ำ 2-3 วันอะไรแบบนี้นะคะ มันก็มักจะเปื่อยอาจจะเป็นด้วย ตอนที่เราใช้พอเสียบหรือว่าแหนบนะคะ หยิบ ต้นกล้ามานะคะ แล้วก็มาเสียบลงในฟองน้ำแบบตอนนั้นอ่ะที่เราใช้นี่แบบมันอาจจะทำแรงไปนะมันทำให้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมตรงนี้มันช้ำนะคะ แล้วมันก็จะ เปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะตุยไปในที่สุดนะคะคุณผู้ชมตอนที่เราหยิบลงฟองน้ำเราเลยต้องทำเบาๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยมันก็จะแข็งแรงเราดึง มันก็ไม่เป็นอะไรนะคะ มันจะตึงๆเลย มันไม่หลุดไม่ลุ่ยออกมานะคะคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็คือข้อระวังนะคะ ที่โบไม่ได้ทำแรงเพราะว่ามันจะเปื่อยได้ง่ายนะคะ ต้นกล้ามันต้นเล็กเนาะ โอเค วันนี้ก็อัปเดตต้นกล้าคะน้านะคะ 11 วันนะคะคุณผู้ชม น้ำในถาดนะคะ ตอนนี้ก็แห้ง แล้วนะคะโบก็จะต้องเติมนะคะ เติมน้ำปุ๋ยลงไปอีกนะคะคุณผู้ชม ถ้าน้ำลดนะคะ เราก็เติมน้ำเติมปุ๋ยเข้าไปอีกนะคะ ในถาดอย่าปล่อยให้น้ำแห้งเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชม อันนี้รากก็เริ่ม ทะลุออกมาแล้วนะคะ เวลาเราเติมเราก็เติมเท่าเดิมก็คืออัตราส่วน5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม โบก็เตรียมน้ำมาแล้วนะคะ เติมเลี้ยงไว้นะคะคุณผู้ชมเพื่อให้รากนะคะออกมาสวยๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จับฟองน้ำขึ้นแล้วก็เทใส่ นี่นะคะ ก็เติมเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะ น้ำแห้งแล้วก็เติมนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีพอจะมีแบบถาดใหญ่ๆ หรือว่าเราไปลอยในกล่องก็ได้นะคะคุณผู้ชมเราจะได้ไม่ต้องเติมบ่อยๆนะคะ แล้วก็น้ำในถาดเนี่ยก็จะไม่ร้อนง่ายนะคะ แล้วก็จะทำให้รากสวยได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ถาดตื้นแบบนี้นะคะ ก็ต้องขยันหน่อยก็คือต้องคอยเติมน้ำในถาดนะคะ จนกว่าที่เราจะย้ายลงกล่อง ปลูกนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือใบที่3ก็ขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชม ราก ก็มีแทงออกมานิดนึงนะคะ ยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวโบก็จะรอให้มันมีแบบ ต้นโตขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ ถ้ามันชิดกันมากเกินไปโบก็จะแยกลงกล่องปลูกเลยนะคะคุณผู้ชม ผักคะน้า 12 วันค่ะ อันนี้ก็ใบที่3ก็ แทงยอดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีสีเขียวๆเต็มเลยนะคะ ตะไคร่น้ำนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เกิดจาก แสงแดดนะคะ มันมากระทบกันกับน้ำปุ๋ยที่เราผสมอยู่ในถาดนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยเกิดเป็นตะไคร่น้ำนะคะ เต็มเลยนะคะ ดูแล้วไม่สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าว่าอันตรายกับผักเนี่ย อันนี้โบก็เป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกิด อะไรขึ้น เกิดผลเสียอะไรขึ้นกับผักมากมายนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่เราระวังอย่าให้มันไปเกาะ รากของต้นกล้าแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นกล้าของเราน่ะ ดูดซึมธาตุอาหารได้ไม่ค่อยดีนะคะคุณผู้ชม ก็คืออันเนี้ยเราใช้เป็นถาดทึบอยู่นะคะ ถ้าใช้เป็นถาดใสหรือว่าเป็นภาชนะใสๆเนี่ยก็คงจะไม่รอดนะคะคุณผู้ชม อันนี้เราก็ เดี๋ยวเราก็จะย้าย ขึ้นกล่องปลูกอยู่แล้วนะคะ ตอนที่เราจะย้ายนะคะ ตอนที่เราเอาใส่ถ้วยปลูกนะคะ เราก็ขยำขยำล้างในน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ผักคะน้า 13 วันค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นผักคะน้าของเราโตขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามดูนะคะ คลิปสั้นที่โบได้ลงไว้ทุกวันทุกวันนะคะ อัปเดตการเจริญเติบโตของต้นกล้าของผักคะน้านะคะคุณผู้ชม ระยะเวลาก็เป็นไปตาม ธรรมชาตินะคะ การเจริญเติบโตก็เป็นไปตามธรรมชาติของ ต้นกล้าผักคะน้านะคะคุณผู้ชมหลายท่านกังวลว่าที่สวนขนาดนี้ขนาดนี้นะคะ ทำไมไม่เป็นแบบเหมือนของคุณโบเลยอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็ขึ้นอยู่กับ หลายๆปัจจัยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง น้ำสภาพอากาศปุ๋ยนะคะ หรือว่าวิธีการนะคะคุณผู้ชม มันเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเรื่องน้ำเนาะถ้าน้ำเราเหมาะสมนะคะ มันก็สามารถที่จะปลูกได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีการปรับค่าน้ำใดๆนะที่สวนของโบก็ใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะคุณผู้ชมน้ำบาดาลซึ่งก็ไม่ได้มีการปรับค่าน้ำใดๆนะคะ ก็ใช้ในการเพาะปลูกเลยนะคะ แล้วก็เรื่องสภาพอากาศนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไป จำกัดมันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่เราไปจำกัดมันไม่ได้ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ช่วยนะคะช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา อย่างเช่นว่าถ้าแสงมันเข้มมากเกินไปนะคะ หรือว่าเราปลูกกลางแจ้งเนี่ยมันก็ ในการเพาะปลูกผักนะมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมมันก็จะทำให้ผักมีปัญหาได้หลายๆอย่างนะคะ เราก็ใช้สแลนนะคะในการพรางแสงให้กับต้นผักของเรานะคะ หรือว่าใช้เป็นพลาสติกมุงก็ได้นะคะคุณผู้ชมสแลนก็จะช่วยพรางแสงนะคะ พลาสติกมุงก็จะช่วยกันน้ำฝนกันน้ำหมอกอะไรต่างๆนานานะคะคุณผู้ชมทำโรงเรือนให้สูงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ลม โกรกได้ดีลมผ่านได้ดีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเราทำโรงเรือนสูงนะคะ จาก ผักของเรานะคะคุณผู้ชมจนถึง เขาเรียกว่าอะไรสูงจากผักนะประมาณอย่างน้อยก็1 เมตรนะคะ1 เมตรหรือว่า1 เมตร 50ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครทำโรงเรือนได้สูงมากกว่านั้นนะคะ ก็จะดีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าระยะของ ความร้อนของแดดนะคะ ที่จะมากระทบกับผักของเรามันก็จะชะลอลงได้นะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือในเรื่องของสภาพอากาศนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ถ้าเราให้ปุ๋ยน้อย ผักก็มีปัญหาให้ปุ๋ยเยอะ ผักก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะเราก็จะให้ปุ๋ยพอดีพอดีนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นว่า ไปซื้อจากร้านที่ 1 มาร้านที่ 1 บอกว่าให้ใช้ปุ๋ยสำหรับผักสวนครัวอัตราส่วน3 ซีซีบางร้านที่ 2 อาจจะให้ใช้5 ซีซีหรือว่าร้านที่ 3 อาจจะให้ใช้10 ซีซีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ต้องถามร้านที่ซื้อปุ๋ยมาให้ดีๆว่าในการให้ปุ๋ยน่ะ ให้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บอกเขาไปว่าเราจะปลูกผักสลัด หรือว่าเป็นปลูกเป็นผักสวนครัวหรือว่า ผักอื่นๆนะคะคุณผู้ชมให้ใช้อัตราส่วนปุ๋ยเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมสำหรับที่สวนโบเองนะคะ ก็จะเป็น สำหรับผักสลัดก็จะใช้แค่3 ซีซีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ผักไทยนะคะ ผักสวนครัวต่างๆ ก็จะเป็น5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ผักบางชนิดนะคะก็อาจจะต้องได้ลดปุ๋ยให้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าก็จะลดอาการพวกยอดไหม้พวกรากเน่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต้นคะน้า 14 วันนะคะคุณผู้ชมก็คือต้นใหญ่มากๆ แล้วก็ ใบกลางจะเต็มถาดแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวโบก็คงจะได้ย้ายลงกล่องปลูกเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มัน เบียดกันอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยืดนะคะคุณผู้ชมจะทำให้ ต้นไม่สวยนะคะ ราก ก็ออกมาบ้างแล้วนะคะ น้ำก็เหือดแห้งเดี๋ยวก็จะได้เติมน้ำเติมปุ๋ยอีกแล้วในถาดนี้นะคะ